สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไปเห็นผลงานของฟรีแลนซ์คนหนึ่งที่ทำ WordPress นะครับ ผลงานของเขาน่ารักมากก็เลยอยากจะ showcase ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็คือว่าแบรนด์คือชื่อว่าโอนิถ้าเป็นภาษาไทยก็คือคล้ายๆว่าเป็นแซนด์วิชข้าวนี่เองนะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ย่อมาด้วยคำว่าโอนิจิราสึนะครับ ธุรกิจตัดสินใจที่จะทำเว็บไซต์สำหรับร้านอาหารของเขา เพื่อที่จะบอกถึงว่าโอนิเนี่ยย่อมาคืออะไร ที่มาที่ไปของโอนิจิราสึนี่คือมาจากไหน ออกรายการที่ไหนมาบ้าง น่าสนใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูโหสามารถเปิดในเว็บไซต์ดูเมนูเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทริยากิ chicken กะเพรา chicken หมูไก่แซลมอนทูน่าทุกอย่างนะครับ แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้าง ซื้อที่ไหน โปรโมชั่นคืออะไร สั่งได้ที่ไหน คือทุกข้อมูลที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับร้านอาหารนี้มาอยู่ในเว็บไซต์ที่สวยงามอะก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเว็บไซต์เป็นสิ่งที่เอื้อมถึงยากเนาะโอ้ยเว็บไซต์เข้าถึงยากโอ้ยเว็บไซต์โอ้ยไม่เคยไม่กินโปรแกรมหลักพันบาทนะครับอยากจะบอกว่าหลักพันบาท หลักพันบาทนะครับเว็บไซต์นี้หลักพันบาทไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ใช่แค่เอื้อมถึงได้นะครับอยากจะบอกว่าถูกกว่าบุฟเฟ่ที่บางคนกินด้วยซ้ำไปนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้ครับหลักพันบาทสามารถมีหน้าบ้านที่สวยงาม หน้าบ้านที่ชัดเจน หน้าบ้านที่สามารถติด rank SEO ใน Google แล้ว เปลี่ยนแปลงธุรกิจวันนี้กับ Fastwork Freelance